เปรตเอ้ย พี่เราปืนอะไร
อาปีไว้ไม่ไม่ดีกว่าเอาเป็นปืนทอนเดี๋ยวมันโดน
เอาเอาวินเชสเตอร์ใช่ป่ะเอาวินเชสเตอร์ใช่ไหม
ใช่
เอากระสุนให้พีท แต่พีทปกติมันยิงแม่นอยู่แล้ววะ ถ้ามีเสียงอะไรน่าจะไม่ใช่เสียงของใครหรอก ตอนแรกเงินแดงมีอยู่แปดสิบตอนนี้เหลือสามสิบพอมาทำคอนเทนต์นี้แล้ว เอาพีทมาเอาปืน
ได้เลย
โอ้ my god นี่ตอนกลางคืนแล้วเหรอนี่ เอ๊ะใครด้านนอก plam รู้ว่าทำไม plam ถึงดีใจตอนได้เพราะตัวมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ออกมาไข่ได้ เอ้า มาไปมันไม่โหดเลย มันก็โหดแหละแต่โจรมันดี มันดี
เต็มเลย
เราส่งไปลูกป่าป่ามาใส่เหรอ แล้วก็
ผมหมาป่าที่มันตายมันหายไปบ้าน
เออใช่ใช่ สายเคเบิลหนาม ใครพาใช้ไอเป็ดที่เป็นสายเคเบิลวะ
มัน
ใช้ทีแมวหน้ากันแมวกัดได้ดีอะ แมวมันกัดทีเดียวมันจำเลยเว้ยว่าอันนี้มันกัดได้มันมากๆเลยมันกัดได้มันมากๆอะเออแมวกัดทีเดียวจำได้เลยว่าอันนี้มันกัดได้มันมากๆเอาไปใส่คอให้หมาเลย หมา หมาป่ามันชอบโดนกัดคอหมาป่ามันชอบกัดคอถ้าเอาไปใส่ให้หมาหมาหมามันจะไม่กล้ากัดคอไม่ก็ถ้ามันกัดคอมันก็เจ็บเอง
พี่หลอดวิญญาณร้อน
ว่ามันไปอยู่ ว่ามันจะไปอยู่หน้ารถไฟเว้ยแล้วมันคิดว่าเราน่าต้องแวะหมู่บ้านเลยแล้วพี่ไปเอาปืนยัง ว้าว ขับรถไฟตีห้าไม่หลับไม่นอน เป็นไงล่ะเราเราไม่หลับไม่นอนนะกลายเป็นตรงสตีฟเลยไหมล่ะเรากลายเป็นสตีฟอย่าบอกนะว่าที่เราไม่หลับไม่นอนขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวของตัวละครเราและที่มันเกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้ขึ้นก็เพราะว่า เรานอนไม่เพียงพอเอง เอ้ยคาร์บอยคาร์บอย อ๋อไอ้ชอบกินคาร์บอยเป็นอาหารนะ กินคาร์บอยเป็นอาหาร มาแล้วมาแล้วสามตัว โอ้ย ก็มาอยู่ใกล้เกินไปอะขี้เกียจลิง ตาลาเลลูตาลาลามอมมาดีโลคอโคลา ฮะ แปดหมื่นเมตร คือเส้นทางตรงไปที่เม็กซิโก
ทำไมรู้สึกว่าของมันดีจังวะ
ของข้างทางเต็มไปด้วยไอ้พวกฮิวโซ แต่วันนี้ผมก็คงต้องเล่นบิงโก ผม นักฆ่าไข่ให้มันแปลไทยอย่างนี้จริงๆแล้ว ไอ้พีทบ้าไอ้พีทบ้าหมาเลยตอนเนี้ย เอาจริงไหมล่ะ
จีน
<laughs> พ่อพีทเป็นแพ็กมาสเตอร์ใช่ไหมไอ้มีม้าสองตัวพี่จะเอาไปใกล้หมา เลย
จ้ะ
ที่เอาไปไกล เอาเอาม้าไปอยู่ที่ปลอดภัยเว้ย เอาม้าเราไปอยู่ที่ปลอดภัยเว้ยส่วน
หลัง ท้าย
เอา เก้าอี้ ที่เราได้เก้าอี้ละ
ฉันก็ได้เก้าอี้เหมือนกัน อันนี้อันถ้วยน้ำดื่มหมา
ถ้วยน้ำดื่มหมา
รูปปั้นพระเจ้าตากไว้ข้างหมาพระเจ้าตาก
ทำไมรู้สึกว่าขี้เกียจกดหมุนวะเนี่ย
รูปภาพ
โอ้ไข่ยังไม่ออกอะไรอยู่ตรงนั้นวะ
พระเจ้าตากตอนขี่ม้า
พี่เป็นอะไรกับพระเจ้าตาก
ไอ้สิ่งไอ้พอพูดบ่อยก็เลยเอามาใช้
ยิงติดปืน
เก้าอี้นายจันหนวดเขี้ยวจากบางระจันที่ไอ้พอชอบมักชอบหมา
นายจันหนวดเขี้ยวใครวะนายจันหนวดเขี้ยว
ไอ้พวก
มีแต่นายรู้จักแต่นายเขี้ยวปากหมา
อันนี้เป็น เป็นหมาอันหมาอันทรงเกียรติที่รอดมาจากสงครามซอมบี้ มัน
พี่เดี๋ยว plam หัวเอา
หมานี้มันควรได้รับแก้วทองคำในการดื่ม เป็นเกียรติมากขึ้นเป็นยศว่าถ้าหมาไหนมันดื่มแก้วราคาแพงแสดงว่า
หมาเรา พี่ต้องขอโทษ
ตกมานี่แล้ว
ต้องขอโทษ
ตกมานี่แล้วตก นี่เลย
ไม่เป็นไรม้าตอนนี้ยังไม่ให้พีทเลยเพราะว่า ตอนแรก plam กัดไม่ใช้ม้าอยู่แล้ว นักเดินในตำนาน ไปเลยพีทไอ้บอสนักขี่ม้าไม่เก่งอะยิงปืนก็ไม่แม่นมันกำลังจะมาหาพวกเรา
ใช่หรอวะ
ไม่รู้ เดี๋ยวมันจะมากวนเราตอนเราเล่นเกมด้วยการเปิดเพลงให้เราฟัง
เออวะ
ใช่แล้วมันจะบอมบาดีโลคอกโคดีโลเรา เอ้ยรู้ไหมเนี่ย plam ฝันว่า plam ไปเจอไอ้ เอเจอริงตั้งแต่ ตั้งแต่ออกมาจาก safe zone safe zone แรก เอ้ยม้าขาวสองตัวเลยว่ะพี่มีป่ะมันใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ไม่มี มันสว่างจ้าเลยอะตรงนี้น่ะ ไฟนี่มันช่างสว่างจ้าเอ้ยหมู่บ้านเล็กว่ะพี่ของดีของดี เราจะได้มีเงินฟูๆเราจะได้เอาไปซื้อน้ำมัน จอดทำไม
จอดได้ประมาณนี้
โอเค จำว่ามัน จอดใกล้เกินไปนะ
ประมาณนี้ได้ไหม
เออเออประมาณนี้ เราจะไม่ให้หมาเราตายสักตัว
จะ เอามาหมาสองตัวถึงเวลาประจำการ
ไม่พี่อย่าเราเก็บหมาพี่เยอะสู้กับนิโคลาเทสลาดีกว่า
ได้เลย
แล้วทำไม plam one shot วะนะไม่ได้ยิงโดนหัวนะ ถ้าบ้ามอาจจะยิงโดนหัวก็ได้
หาบอย
คาบอยหมาป่า พีทไปล่อมันมาซะ พีทระวังในอำเภอนักลากหัวคมๆ เฮ้ยนักลากหัวคมตัวที่สองมาแล้ว
อืม เออ
เอาพี่ตายเหรอ
แต่อย่างน้อยหมาฉันก็ออกมาจากกระเป๋าเคลียร์ซอมบี้หมดเลย
เดี๋ยวไปช่วย เฮ้ย
ยังมีผ้าพันแผลอยู่หนึ่งอันมา
พี่ไปเอารถไฟมา
โอ้โหเดินไกลเลย
เพราะว่ามันก็ต้องกลับรถไฟเหมือนกัน เพราะว่าไอ้เดี๋ยวมันโดนฆ่าตายอยู่หมู่บ้านไม่ได้ หมาหวนตอนไหนมันกินน้ำมันงูอะ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว กำลังไปหา แล้วทำไมพีทไม่ขึ้นรถไฟ ตอนแรกนะปาล์มเห็นพีทอยู่ตรงรางอยู่ปาล์มก็เลยขับไปเลยแล้วไอ้พีทก็ออกจากรางเฉย
มันจะอ้อมมาขึ้นรถไฟ
ไม่เดี๋ยวมันก็ตายหมดเลยนะเว้ยซอมบี้อะถ้าเราขับรถชน ไม่เป็นไรยังเหลือปาล์มอยู่ ปาล์มยังไม่อยากเสี่ยงตอนนี้ แต่เราก็ต้องมีรั้วลวดหนามเยอะนะเว้ยเพราะว่ารั้วลวดหนามมันแตกได้
มีซอมบี้ตัว
แล้วปาล์มได้ยินเสียงปาล์มบอกไข่เลย
เดี๋ยวจะไปเปิดไข่เอง
ศพเปิดไข่ไม่ได้พีท
เดี๋ยวมันเปิดได้
ลากมาให้ปาล์มก็พอ ลากมาให้ปาล์ม มาครับมันอยู่ไหนไข่ผมอยู่ไหน ทำไมหน้าจอพีทมันเบลอขนาดนี้วะเนี่ย พี่ดูหน้าจอปาล์มให้หน่อยนะ ดูดูดูกดฟักไม่ได้นะเดี๋ยวนะ นี่กดฟักไม่ได้ โอเค เฮ้ย ไม่น่าเลยพีท ทำไม เฮ้ยเริ่มเก่งตัวนี้เนี่ยปกติเล่น Survival List ตั้งนาน เอาปะโห Survival List เลย โอ้ซอมบี้ตัวเดียวโอเคดีดีดีไม่ได้คาร์บอยเพราะถ้าได้คาร์บอยมันน่าเสียดายเลย เพราะตอนนี้มันอยู่ในหมู่บ้าน ฝากรูทด้วย
จะมีค่า
ธนาคารอยู่ตรงนั้นแล้วก็ นี่ไอ้แก่ตายยัง
ยังไม่รู้